BBC เผยแพร่สารคดีตีแผ่ด้านมืดไทย แต่โดนกระแสตีกลับ BBC สื่อสัญชาติอังกฤษได้ปล่อยซีรีส์สารคดีชื่อว่า Thailand the Dark Side of Paradise ด้านมืดของสวรรค์ในไทย ตีแผ่แง่มุมไม่ดีของไทย ที่ได้ Zara McDermott จาก Love Island มาเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งตอนแรกก็เกริ่นว่าประเทศไทยดีมากเลย ทุกคนอยากมาเที่ยวที่นี่ แต่ว่ามันมีด้านมืดอย่างการค้าประเวณี และเขาก็พูดว่ามาถึงไทยยังไม่ถึง 24 ชั่วโมง แต่กลับเกือบโดนตำรวจจับแล้ว เพราะไปเก็บ footage ในร้านหนึ่งที่ถนนข้าวสาร ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาได้รับอนุญาตให้ถ่าย แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆคำพูดเช่น ไทยเป็นเหมือนความฝัน แต่ถ้าทำอะไรผิดไปนิดเดียวอาจงานเข้าได้เลย คุณไม่ได้แค่มีสิทธิ์จะเป็นผู้ชาย แต่สังคมนี้มันเอื้อให้คุณเป็น เหมือนจะสื่อว่าสังคมไทยเป็นสังคมชายเป็นใหญ่ และจะโยงไปถึงการค้าบริการทางเพศค่ะ และหลายจุดที่พูดถึงว่ามีพื้นที่อันตรายในไทย เดินไปไหนต้องระวัง แต่ปรากฏว่าพอลงไปกระแสตีกลับค่ะ ทั้งจากคนไทยและชาวต่างชาติ ว่าลองตีแผ่ด้านมืดอังกฤษดูบ้างสิ เดินในกรุงเทพยังง่ายกว่าลอนดอน อย่างคนนี้บอกดูแล้วรำคาญ ไทยเป็นประเทศที่สวยที่สุด คนก็น่ารัก แน่นอนว่าไทยก็มีด้านไม่ดี เหมือนที่ทุกที่ก็มีเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่ไปใฝ่หาอะไรแย่ๆ ก็จะพบกับความสวยงามของประเทศนี้เอง อีกคนบอกว่าอยู่ไทยมา 10 ปีแล้ว รู้สึกปลอดภัยกว่าอยู่ลอนดอนอีก ถ้าเคารพคนไทยและวัฒนธรรมเขามันก็ไม่มีอะไรหรอก ไทยนี่เปิดรับนักท่องเที่ยวมากแล้วนะ